สอง สาม ข้อต่อไปนะครับผม ตรงนี้นะครับ สาม สาม นะครับ นะครับ จะเป็น ลาซอนลาทีโดเลนะครับ ลาก็นิ้วสองครับ สอง หนึ่ง สอง สาม นะครับ สี่ ห้า นะครับ อ่า ต่อไปเสียงสตริงนะครับผม เสียงสตริง ผมเซตไว้ที่เบอร์ห้านะครับ นะครับ จะเป็นฟาเลโดเลนะครับ นิ้วห้า นิ้วสาม นิ้วสอง นิ้วสามนะครับ อ่า นะครับ ทีนี้ต่อไป คล้ายๆเดิมนะครับ โดลาซอนลาซอนฟาครับ โดนิ้วสอง ลานิ้วหนึ่งนะครับ ซอนนิ้วสามครับ ลานิ้วสี่นะครับ เล่นต่อเนื่องกันใหม่ อ่า นะครับ ต่อไปเลฟาซอนเลนะครับ เหมือนเดิม อ่า นะครับ ต่อไปมีเรมีฟานะครับ อืม ต่อไป ซอนฟาซอนซอนนะครับ โอเคนะครับ ต่อไป ฟามีเรโดเรนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมลองเล่นใส่จังหวะให้ดูนะครับ สามสาม นะครับ สามสาม จะเป็นเสียง อ่า แอคคอร์เดียนก่อนนะครับ แอคคอร์เดียนก่อนห้องหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวส่งขึ้นเลยนะครับ สอง สาม สอง สาม สอง นะครับ โอเค เดี๋ยวฝึกจับคอร์ดนะครับ อ่า ส่งขึ้นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คอร์ด D minor เลย D minor อีกห้องหนึ่งนะครับ ต่อไปคอร์ด F ต่อไป D minor F เหมือนเดิมนะครับผม ต่อไป G minor ต่อไป D minor นะครับ สองมือพร้อมกันนะครับ เมโลดี้นะครับ จะเริ่มที่เสียงแอคคอร์เดียนก่อนนะครับ โอเคนะครับ สอง สาม อืม นะครับผม โอเค มาดูห้องต่อไปนะครับผม อันนี้คล้ายๆกับท่อนเริ่มเลยนะครับ นะครับ ลาลาลาโดเรโดเรนะครับ โอเค ทีนี้ต่อไป มีเรโดเรนะครับ ต่อไป มีเรโดลาซอนฟาซอนลานะครับ นะครับ ช้าๆนะครับ นะครับ มีเรโดลา อันนี้นิ้วเรียงกันเลยครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง ต่อไปนิ้วสามครับ ซอนฟาซอนลา แบบนี้นะครับ อ่า ต่อไปเปลี่ยนเสียงเป็น Y สี่สิบ เหมือนเดิมครับ อยู่เสียงที่ สามนะครับ นะครับ จะเป็นลาซอนฟาซอนลาฟาเลนะครับ ลาก็ใช้นิ้วสี่ครับ ซอนนิ้วกลางนะครับ ครับ ช้าๆ โอเคนะครับ ทีนี้ต่อไป ครับ ฟาซอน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 นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ต่อไป ตรงนี้นะครับ ลาซอนฟามีเรโดเรฟาเลนะครับ ช้าๆนะครับ นะครับคล้ายๆกับท่อนเดิมนะครับ ต่อไปตรงนี้ ซอลลาโดเลโดเลนะครับ ครับนิ้วเรียงกันเลยนะครับ หนึ่งสองสี่ห้าสี่ห้านะครับโอเค เดี๋ยวลอง ใส่จังหวะนะครับผม ครับอ่าต่อไปลองฝึกมือซ้ายนะครับจับคอร์ดนะครับ คอร์ด D minor เหมือนเดิมนะครับ สองห้องนะครับ ต่อไปเตรียมเป็น F นะครับ F สองห้องนะครับต่อไป D minor ต่อไป G minor ต่อไป C ตามด้วย D minor นะครับ อ่านะครับต่อไปลองสองมือพร้อมกันนะครับผม นะครับผมก็ตอนนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ